ดีพอดี
เอาดีบอยพระแท้
โอ้มาเช้าเลยวันนี้ มาเช้าเลย
อ๋อ เช้าเลยเช้าเลย
เอามีอะไรแบ่งไหม
เอาก็ดู
ทำไมเยอะจังโอ้โหพาเต็มตู้เลย
เลือกดูเลือกดู
ไม่วันนี้ตั้งใจมาซื้อเนี่ยมีมีงบ
อ่า
มีงบอยู่แสนหนึ่ง
แสนหนึ่ง
มีอยู่แสนเดียวจะได้อะไรบ้าง
แสนหนึ่ง
แสนหนึ่งได้อะไร
มันก็มีเยอะแยะมีได้เนี่ย
โอ้ไม่เอาแบบนั้นดิเอาแบบขายแบบอันนี้ขอดูนี่หน่อยนี่
พระหลักเหรอ พระหลักเหรอ
เอาหลักๆหน่อยขอดูปุโต
วันนี้มันอันนี้มันแสนกว่าดีน้อง
แสนกว่าเลยเหรอ
แสนกว่ามันแสนหนึ่งไม่ได้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าถ้าได้ได้เสียเดี๋ยวผมโอน
วันนี้ยันนะ สวย
อ๋อสวยยันนะเหรอ
เออ ทองหนา
อันนี้เปิดไว้เท่าไหร่โอ้ยันนะทองหนาแสนเดียวไม่ได้เหรอมีเงินเดียวแสนด้วยนะ
ทองหนา แสนสามหมื่นห้าพัน
แสนสามหมื่นห้าพัน แบ่งน้องไปดิแปดหมื่นแล้วกัน
โอ้อันนี้ถูกแล้วอันนี้ถูกแล้วไปไปเดินหามาขายพี่แปดหมื่น
แปดหมื่น แปดหมื่นไม่ได้เหรอ
แปดหมื่นไปเดินมาหามามาขาย
อ่ามันเงียบเงียบช่วงนี้พี่มันเงียบเงียบ
เออไม่ได้
โอ้ไม่ได้เหรอ
เกิน
นี่ได้เท่าไหร่ดีๆ
ขาดเกินเอาไปแสนสามถ้วนแล้วกัน
แสนสามหมื่น โอ้ไม่ไหวเลยพี่นินมีอะไรเบาๆไหมรู้สักแสนหนึ่งอะไรเงี้ยขอดูหน่อย
แสนหนึ่งมัน
อันนี้ไม่ไหวจริงยอมก่อน
ไม่ม
มีเอาเอาสักีแสนเนี่ยเอาแบบเบาๆไม่เกินแสนอย่างเงี้ยได้ไหม
แสนหนึ่ง
อันนี้มันขายได้ไม่ถึงไงผมช่วงเนี้ย
แสนหนึ่งเอาอันนี้ไหมทองคำไหม
เออถ้าไม่ได้นะ เอาคำไม่เอาเอาแบบตัวนี้อันนี้เนี่ยอะไรหลังเต่าเหรอ
อันนี้หลังเต่าแสนหก
อันนี้แพงกว่าอีกเหรอ ยังไงวะเนี่ยพี่นิน
แสนหกห้า
โอ้นี่ก็สวยหลังเต่าอันนี้ปิดตาหลังเต่านะครับ ถ้าถูกใจไม่คำว่าแพงพี่ขอดูก่อน อันนี้เน็ตได้เท่าไหร่แสนเท่าไหร่เปิดเท่าไหร่แสนหกห้า
แสนหกห้า
เน็ตได้เอาเน็ตเน็ตหรือเดียวเน็ตเน็ตแบบได้เสียเลยอ่ะ
เอา แสนหก
ติดหลังด้วยแสนหก
ไม่แพงเต่า
หลังเต่าแสนหกปัจจุบันนี้ได้อยู่เหรอ
เอา ถ้าเต่าก็แสน สี่แสนห้าแล้วเนาะ
เอาแล้วกันแบบว่าราคามุมนะมีมุมนิดๆหน่อยๆแล้วกัน
อ่ะ
แสนสามห้าไป
ขอแสนสี่แล้วกันน้อง
แสนสี่อะไรเปิดโอ้โหเปิดแสนหกต่อแสนสามห้า ขอแสนสี่ แสนสามหก
อ่าได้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 เอาแบ่งน้องไป
อาแสน แสนสามหมื่นหกพัน
อ่าได้ได้
นะ นี่เลยนี่เห็นไหมมาหาทั้งทีก็ต้องได้สักองค์แหละนี่วันนี้อุตส่าห์เข้าวันนี้ก็วันพุธนะครับเข้ามา เอส อี สายใต้ก็เป็นห้างพระเครื่องนะ เอส อี สายใต้นะครับอันนี้จบที่หนึ่งแสนสามหมื่นหกพันบาทนี่จ่ายเงินสดเลยมีเงินสดมาแสนหนึ่งพอดี
อ่า อ่าได้ตีได้ตีน้อง
เดี๋ยวผมโอนให้อีกนะ
อ่าอ่า
เดี๋ยวผมโอนไปอีกอันนี้ครบอันนี้นับดูก่อนก็ได้
อันนี้แสนหนึ่งนะ
ผมโอน
เดี๋ยวค่อยนับ
ผมโอนให้พี่อีกสามหมื่น
สามหมื่นหกพันบาท
หกพันบาท อ่านี่เดี๋ยวโอนให้พี่เขาอีกสามหมื่นหกพันบาทนะครับผมได้ปิดตาครับปิดตาหลังเต่าเดี๋ยวใครที่ติดตามนะครับเข้าไปดูในไลฟ์สดนะครับเพจบอยพระเครื่อง เอฟ ซี นะครับหรือฝากติดตามบอยพระแท้ไว้ด้วยนะครับ TikTok บอยอภิชาติแก้วแสนหรือบอยพระแท้นะครับมี ฝากติดตามทุกช่องทางครับ YouTube ด้วยนะครับฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ก็วันนี้จบซื้อกันจริง จบจริงนะครับ นานๆทีมาก็มาแบ่งกันนี่นะครับ น่าจะขายได้นะ น่าจะไปได้ซื้อหนึ่งแสนสามหมื่นหกพันน่าจะขายได้ประมาณแสนสี่แสนห้าก็มีกำไรก็ต้องซื้อ
บาย
นะครับ ขอบคุณพี่นินมากครับขอบคุณพี่นินมาก
อ้าวขอบคุณมากบอยพระแท้
นะครับ